ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมมื้อนี้มาอัปเดตรังต่อคือเก่าครับผม รังต่อที่ได้เลี้ยงไว้เนาะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรังต่อที่ผมเลี้ยงไว้เนาะครับผม ว่าใหญ่ไปส่ำใดแล้วครับใช้เวลาเลี้ยงมาก็ สามเดือนกว่าแล้วครับผม โอ้ยังครับเกือบๆแล้วครับประมาณ ก็ อาทิตย์หน้าครับผมคือสิเข้าสามเดือนพอดีครับผม นี่ครับผม รัง รังแรก ซึ่งรังนี้เอามาตอนนั้นก็ ส่ำลูกตะกร้อเนาะครับผม ประมาณเกือบๆส่ำลูกตะกร้อตอนเอามาเนาะครับ นี่ก็ ประมาณ ส่ำลูกบอลแล้วครับผม แม่เพิ่นบินเข้าบินออก ก็ ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับผม รังนี้ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เอา ลงกินแล้วครับผม เบิ่งรังที่สองกันเลยครับผม บรรยากาศยามแลงๆครับ หญ้าก็รกหลาย มีเวลาตัดครับ รังที่สองครับผม ตัวนี้ก็เอามาก็ ใหญ่กว่า ไอ้รังนั้นเนาะครับผมก็ใช้ระยะเวลาส่ำกันครับ ใหญ่แล้วครับ ได้ พอเอากินแล้วครับผม ของบ่โฟกัส สั่นแหน่เด้อครับผมใช้มือ ใช้มือถ่ายครับสิสั่นจั่งซี้ล่ะครับผมยกขึ้น รังนี้ก็ ใหญ่กว่ารังแรกอยู่หน่อยหนึ่งครับผม ไปเบิ่งรังที่สามกันต่อครับผม รังที่สามอู้ รกคักเลยครับพี่น้องยุงก็หลาย อืม เสียนบ่ฮังนี่ อยู่สูงครับฮังนี่ เอาไว้สูง นี่ครับฮังที่สาม ผมว่าก็เข้าท่าอยู่นะครับ อาชีพนี้ ถ้าสิเฮ็ดอีหลีเนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งฮังที่สี่กันเลยครับผม หก ฮังที่สี่ฮังที่สี่ ครับ บรรยากาศ ยามแลงๆอยู่บ้านนอกคอกนาครับผม บ่ค่อยได้ไปไสแล้วครับผมช่วงนี้ เห็ดก็บ่เกิดบ่ได้ไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ตะกร้าก็บ่ได้ฮอด ซ่อมเอาครับผม ปล่อยไปเลย นี่ฮังนี่ครับผม ช็อตเด็ดเลยฮังนี่ ใหญ่แล้วครับฮังนี้ ว่าสิ ฮังนี้นี่ว่าสิท่า เอาชุด ตีต่อนะครับผม สิเอาเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งยามเอาครับผม ฮังนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าหมู่เลยฮังนี้ เอามา เอามาเป็นฮังที่สองฮังนี้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเร็วแรงครับผม เฮ็ดเร็วกว่าหมู่เลย แม่เพิ่นก็หลาย นี่แหละครับฮังต่อที่เลี้ยงไว้ครับผม สี่ฮัง หาฮังบ่ติดฮังหนึ่งครับฮังหนึ่งตาย ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงอยู่เกือบเกือบสามเดือนครับผม ว่าสิตีเลยก็เสียดายแม่มันครับผม บ่อยากเผา อยากให้มันเฮ็ดเอาแบบอนุรักษ์ เชิงอนุรักษ์ไปนำนะครับผม สิท่าชุดตีต่อ ตีฮังต่อมาก่อนครับผม เพราะว่าน้องเพิ่นว่าเพิ่นสั่งแล้ว ว่าเพิ่นสั่งมาแล้ว ชุดหนึ่ง เดี๋ยวสิถ่ายยามตีให้เบิ่งเนาะครับผม เพราะว่าถ้าเราใส่ชุดตีเอามัน มันแม่ แม่ ไอ้ตัวแม่เพิ่นบ่ตายเนาะครับ เพิ่นก็สิได้เฮ็ดต่ออยู่หม้องเก่าไปอีก แต่ถ้าเผาเอามัน มันตายครับ ส่วนน้อยมัน ส่วนหลายมันสิตาย ส่วนน้อยก็รอดอยู่ครับ แต่ย้านเพิ่นบ่เฮ็ดต่อนะครับ ก็เลยต้องท่า แต่ฮังนี้ล่ะสิเอาเป็นฮังแรกเลยล่ะครับผม นี่ ฮังต่องามๆครับผม ก็อีกฮังหนึ่งเพิ่นก็จองไว้แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิขอซื้อ ซื้อฮังมันครับผม ผมก็เลยเว้านำทีมงานว่า โอเค ฮังนั้นสิบ่ บ่ บ่ตี สิปล่อยให้เพิ่นฮ้างไว้เองครับผม เพราะว่าสิขายฮัง ขายฮังก็ราคาดีอยู่นะครับ ผมว่า ฮังต่อ เห็นไว้อยู่สามสี่ฮังครับผม แต่ว่าเอามาบ่ได้ ผมคุมไปเอาสองเทื่อแล้วครับ สาม สองเทื่อ สามเทื่อ แต่ว่าเอาบ่ได้ <laughs> มันอยู่ไกลมือครับผม ไป สิไปย้ายมาแล้วครับผม ไปตอนกลางคืนสองเทื่อสามเทื่อ เอามันมาบ่ได้ครับ มีแต่ฮังอยู่สูงนำ อยู่ไกลมือนำครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ฝากช่องน้องใหม่นำเด้อครับผม แซมซาย บายหาอยู่หากินครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ